พระชุดพิมพ์ฝังตะกรุดนั้นเป็นพระที่ได้รับความนิยมก็ด้วยความที่ว่าเป็นพระฝังตะกรุด ในพระฝังตะกรุดความนิยมเกิดจากตรงที่เรื่องของตะกรุดที่ฝังมานี่แหละครับ เพราะความเชื่อในเรื่องของตะกรุดที่ฝังอยู่ที่ด้านหลังองค์พระตะกรุดที่ฝังด้านหลังองค์พระตะกรุดในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าตะกรุดสาริกา ในเรื่องของพุทธคุณความเชื่อเกี่ยวกับ คุณของตะกรุดสาริกาก็คือเมตตา ในเรื่องของตะกรุดสาริกาที่ฝังมานั้น มันจะไปสื่อในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับการหนุนเนื่องพุทธคุณ หรือการเสริมพุทธคุณทางด้านเมตตาเข้าไป พระพิมพ์ฝังตะกรุดนั้นจะมีอยู่3พิมพ์ ที่เล่นหากันและก็ยอมรับกันในสายของวัดประคองก็คือ1พิมพ์ชินราชฝังตะกรุด2เลยก็คือพิมพ์พระปิดตาฝังตะกรุด แล้วก็3เลยก็คือพิมพ์พระปิดตามีห่วงฝังตะกรุด ทั้ง3พิมพ์นี้จะได้รับความนิยมพอกัน แต่ที่พบเห็นกันบ่อยค่อนข้างจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเคยกันก็คือพิมพ์ชินราช ที่เราจะเรียกกันว่าชินราชฝังตะกรุด ในพระพิมพ์ชินราชฝังตะกรุดนั้น อาจจะเป็นลักษณะของพระพิมพ์ตื้นที่ต้องบอกว่าการจะหาพระที่มีความสมบูรณ์สวยๆค่อนข้างจะยาก แต่ด้วยความที่ว่าเป็นพิมพ์พระพุทธที่มีชื่อทำให้พิมพ์นี้นอกจากจะพบบ่อยแล้วก็มีราคามูลค่าค่อนข้างดีกว่าอีก2พิมพ์ ก็คือพิมพ์ปิดตาฝังตะกรุดหรือบางครั้งก็จะเรียกว่าปิดตาฐานสูง แต่ในพระพิมพ์ปิดตาฝังสูงนั้น บางครั้งที่เราพบเจอกันอาจจะไม่ได้มีไซส์เดียว ในปิดตาฝังตะกรุดที่เป็นฐานสูงนั้น ด้วยความที่ว่าทรงของเขานั้นออกไปทางลักษณะพิมพ์ทรงโบราณเหมือนกับอีกพิมพ์หนึ่งที่เป็นพิมพ์ปิดตาที่มีห่วง ทรงพิมพ์ก็คือเป็นกลุ่มพิมพ์โบราณ ทำให้ความนิยมในพระทั้งสองพิมพ์นี้จะ ค่อนข้างจะน้อยกว่าในกลุ่มพิมพ์ชินราช แต่ในเรื่องของ พุทธคุณหรือความเชื่อส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ต่างกันครับ เพียงแต่ว่าศิลปะของเขาอาจจะออกไปในรูปแบบนั้น ในพิมพ์ปิดตาฝังตะกรุด จะเป็นลักษณะของพระที่เป็นเนื้อตะกั่วโบราณมากกว่าเหมือนกับพิมพ์ปิดตาที่มีห่วง ในกลุ่มของพระปิดตาฝังตะกรุดจะมีเพียงพิมพ์ชินราชฝังตะกรุดพิมพ์เดียวนะครับ ที่หลังจะเป็นหลังลายผ้า ส่วนอีก2พิมพ์ก็จะเป็นในลักษณะของหลังเรียบ จานอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ อันนี้แล้วแต่ครับ ในกลุ่มพระปิดตาฝังตะกรุดจะมีความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับการเสริมพุทธคุณเกี่ยวกับทางด้านเมตตาเข้าไป อันนี้คือประเด็นหลักที่ความนิยมของพระสายนี้ที่รับความนิยมมาแต่เนิ่นนานครับ